ตลาดศรีเมืองจัดกิจกรรมร่วมใจล้างตลาดป้องกันและกำจัดพาหะนำโรค Big Cleaning Day ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน 2566 สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
ศรีเมืองร่วมใจล้างตลาด
นางวีณาศรีสรรพางค์ รองประธานกรรมการบริษัทแอ๊กโกรคอมเมอร์ส กรุ๊ป จำกัด เป็นประธานเปิดกิจกรรมตลาดศรีเมืองร่วมใจล้างตลาดป้องกันและกำจัดพาหะนำโรค ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ที่บริเวณอาคารตลาดสดตลาดศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้ประกอบการและพนักงาน ตลาดศรีเมืองคำนึงถึงความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของผู้ประกอบการ เกษตรกรและผู้บริโภค จึงดำเนินการตามนโยบายยุทธศาสตร์อาหารปลอดภัยตลาดศรีเมืองตั้งแต่ปี 2540 มาอย่างต่อเนื่อง มีการตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตร วัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์อาหารให้ได้มาตรฐาน การตรวจสุขอนามัยของผู้ประกอบการ การคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อให้ประชาชนมีแหล่งซื้อวัตถุดิบและอาหารที่สะอาด ปลอดภัยจากสิ่งปนเปื้อน ในราคาที่เป็นธรรม การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day จะส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนของชุมชนทางสังคม และเศรษฐกิจที่ดี รวมทั้งต่อยอดเศรษฐกิจด้านการค้าขายและการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงต่อไป
ช่วงนี้ก็จะใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ตลาดศรีเมืองของเราก็เน้นถึงความสดสะอาด อาหารปลอดภัยสำหรับผู้ที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของในช่วงบริโภคนะคะ ช่วงไหว้เทศกาลตรุษจีน วันนี้ก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ที่มาร่วมกันเกี่ยวกับเรื่อง Big Cleaning Day ทำความสะอาดพื้นเพื่อความมั่นใจของผู้ซื้อด้วยค่ะ ตอนนี้ตลาดเราก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของราชบุรีนะคะ ที่สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยผ่านมาตรฐานนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาแวะชม ทั้งเรื่องสะอาด สดสะอาด แมลงวันพาหะอะไรของเราก็ พาหะนำโรคก็มีการกำจัดไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหนูทั้งแมลงวัน เพราะตอนนี้ความสะอาดของพื้น แล้วก็ สินค้าที่เข้ามาเราก็มีการสุ่มตรวจด้วยนะคะ ของผู้ประกอบการ
ครับ
จากการสอบถามแม่ค้านะคะ สินค้าเราไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะคะ เป็นบางตัวที่ต้นทุนผลิตสูงจริงๆค่ะ
ติดตามทันข่าวเด่นได้ในช่วงถัดไปของทางสถานีครับ